สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ ก็ช่วงนี้ผมได้ทำงานใหม่มาอีกแล้วอ่ามีเรื่องมาเล่าให้ทุกทุกท่านฟังอีกแล้วนะครับ ก็เราคงเคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ตามข่าวกับแอปกู้เงินใช่ไหมครับ ที่กู้แสนง่าย ดอกแสนโหด พอจ่ายไม่ทันก็โดนเอาข้อมูลจากในมือถือเนี่ยเอาไปขู่ต่อ ก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างที่ไม่ได้กู้ซะอีกเนาะ ก็หลายๆคนก็คงเคยได้รับ เอส เอ็ม เอส ข่มขู่หรือว่าบางทีก็อาจจะได้รับข้อความไลน์ที่จากคนที่ไม่รู้จักมาข่มขู่เราอะเนาะ อ่ะ ก็นี่แหละครับ วันก่อนเลย ผมก็มีโอกาสได้ไปช่วยเป็นล่ามที่เข้าจับกุมผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งที่คิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งแอปกู้เงิน ซึ่งโอเค คนนี้เนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนที่เขาตามมาเป็นจุดที่สามที่สี่และก็คงไม่ใช่คนที่หลอกโดยตรง แต่นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญของเรื่องในวันนี้ โอเค ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดอยู่ว่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยอย่างแอปเงินกู้เนี่ยก็คงจะเป็นคนไต้หวันใช่ไหมครับ เนื่องจากโอเคเราทำ call center มาแต่ก่อน เราก็คิดว่าอ่ะไต้หวันก็ไม่น้อยแหละ เรื่องเงินเงินทองทอง เพราะว่าจริงๆบรรดาพวกที่เป็นผู้ประสานงานของแก๊ง call center เนี่ยเท่าที่ทราบมาก็คือโดนหลอกมาโดนบังคับมาจากการที่เป็นหนี้เขาจากการพนันก็ตาม หรือว่าจากการกู้ยืมก็ตามก็เลยส่งมาทำให้ผมคิดมาตลอดว่าโอเค แก๊งกู้เงินเนี่ยไอที่ออกแอปเนี่ยน่าจะเป็นคนไต้หวัน แต่ผมก็เคยได้ยินมาจากเพื่อนๆที่ดูข่าวเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่นะเอาจริงอะไรเงี้ยผมเองก็ยังแบบว่าสองจิตสองใจก็บอกว่ายังไม่ได้เชื่อจนกว่าจะได้ไปทำงาน ซึ่งก็นี่แหละครับก็ได้มาทำงานแล้วก็พบว่าเป็นจีนแผ่นดินใหญ่จริงๆด้วยนั่นแหละครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องรายละเอียดของผู้ต้องสงสัยเนี่ยผมอาจจะต้องปิดไว้ก่อนเนื่องจากว่าเป็นเรื่องทางคดีนะครับก็จะเล่าเท่าที่พอจะเล่าได้พอที่จะเตือนได้ให้ทุกท่านได้สัมผัสดูว่าโอเคเรื่องแบบนี้มันเป็นยังไงต้องระวังอะไรบ้างโอเคเนาะต้อง disclaimer ไว้ก่อนเลยว่าจุดนี้ไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อของผู้ต้องสงสัยได้นะครับโอเคเรื่องของแอปเนี่ยก็มันก็ระบาดอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็มาตั้งแต่หลายเดือนมาก่อนแล้วล่ะเท่าที่เราเคยดูข่าวกันเนาะซึ่งแอปกู้เงินในยุคแรกๆเนี่ยก็จะเป็นแอปที่สามารถโหลดได้ใน Play Store App Store อะไรก็ตามนะครับปกติแล้วก็จะโดนกันที่ระบบปฏิบัติการ Android เนื่องจากว่าระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยเป็นระบบเปิดค่อนข้างเสรีเพราะฉะนั้นแอปที่จะมาลงก็ค่อนข้างง่ายนะครับก็ทำให้โอเคผู้ถือ Android จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลที่ต้องการเงินเป็นปกตินะครับอันนี้ก็ ทำให้ใช้ช่องโหว่ของระบบปฏิบัติการเอง แล้วก็ตัวของกลุ่มเป้าหมายเอง กลุ่มเหยื่อเองเนี่ยทำให้เกิดแอปกู้เงินขึ้นนะครับ พอหลังๆเนี่ย Play Store ก็เริ่มมีการปรับปราบปรามไป ก็ทำให้แอปก็ได้หายไป จำนวนหนึ่ง ก็จะต้องเรียกว่าจำนวนหนึ่ง เพราะว่ามันไม่ได้หายหมดใช่ไหมครับ แต่ที่แน่ๆ เรื่องของ Android เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษคือการลง เอ พี เค เพิ่มได้ ก็ทำให้กลุ่มของผู้ต้องหาแก๊งกู้เงินเนี่ยก็ทำแอปแล้วก็ให้คนไปโหลด เอ พี เค มาลง เพื่อที่จะได้เข้าแอป ได้มาใช้แอป ได้มากู้ยืมเงินผ่านแอปไปนะครับ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ การกู้เงินเนี่ยก็ง่ายซะเหลือเกินนะครับ ให้ข้อมูลนิดหน่อย ให้รูปนิดนึง ถ่ายรูปยืนยันตัว ส่งปั๊บ รออนุมัติ แล้วก็ปิ้งเงินเข้าบัญชี โอ้โห ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลย แต่สิ่งแรกที่ควรรู้ก่อนเลย แน่นอนคือดอกเบี้ย สิ่งที่ตามมาดอกเบี้ยมันแสนโหด แต่อันนี้ผมได้ข้อมูลมาจากข้างในนั้นนะครับ ที่เราค้นค้นข้อมูลอ่านดู ดอกเบี้ยไม่ได้โหด ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์บาท แต่ที่โหดเนี่ยคือค่าบริการ เขาบอกว่ากู้เงินประมาณ สามพัน นะครับ ค่าบริการ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอกเบี้ยศูนย์ แน่ หลบแบบว่าทางกฎหมายมากๆแต่จริงๆแล้วเราก็รู้อยู่ดีนะครับว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็คือดอกที่เกิดขึ้นเนาะ อ่ะ มันก็มีระยะเวลาคืน โดยปกติเขาจะให้กู้ประมาณ เจ็ด วันแล้วก็ต้องคืนนะครับ ก็อ่ะ มาดู เจ็ด วัน ดอกประมาณขนาดนี้ โหดกว่าดอกเบี้ยของหนี้นอกระบบเป็นหลายเท่าเลย อ่ะ คนที่จ่ายทันก็ดีไปใช่ไหมครับ ก็โดนฟันค่าบริการนะใส่เครื่องหมายคำพูดค่าบริการก็หรือดอกเบี้ยแหละนะไปไม่น้อย แต่คนที่จ่ายไม่ทันเนี่ยแหละที่มันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ มันก็มีการทวงหนี้เกิดขึ้น มีการส่งข้อความไปข่มขู่บ้าง โทรข่มขู่บ้างอะไรก็ว่าไป ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในข่าวนั่นแหละครับ เอาว่าเท่าที่ผมไปได้ไปตรวจค้นกับพี่ๆทีมงานเนี่ย รอบนี้เนี่ยผู้ต้องสงสัยรายนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งอย่างที่บอกตอนแรกนะครับ ตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่าคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เปิดบัญชีเพื่อเอาไปให้คนอื่นใช้ ก็คือง่ายๆว่าเป็นเหยื่อที่โดนหลอกให้เปิดบัญชีให้คนอื่นใช้ เพราะว่าเป็นคนจีนใช่ไหมครับ คนรู้จักเป็นคนจีนอ่ะเขาเปิดบัญชีไม่ได้ถ้าไม่มีวีซ่าทำงาน ไอคนนี้มีวีซ่าทำงานก็เลยเปิดให้คนอื่นโดนหลอกไปใช้อย่างนี้ ผมก็คิดว่าเป็นอย่างนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นเหยื่อซะอีกอ่ะแต่พอเช็คไปเช็คมาก็ปรากฏว่า โอ้โห คนนี้แหละตัวจริงนะครับ ระดับหัวหน้าเลย สำหรับพวกที่ทำงานในกลุ่มของแก๊งทวงหนี้เหล่านี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นแบบบริษัท คือ มันไม่ใช่แค่ทีมแต่มันเป็นบริษัทเลยนะครับมีแผนกต่างๆมีการเงินมี เอช อาร์ มี อาร์ แอนด์ ดี เร่งรัดหนี้สินอื่นๆแบบดูจริงจังมากทุกอย่างมันมีการจัดการเป็นระบบและระเบียบเหมือนเป็นบริษัทหนึ่งเลยส่วนตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยซึ่งก็คิดว่าเท่าที่ดูจากรายละเอียดแล้วก็อาจจะได้เป็นผู้ต้องหาต่อไปนะครับก็เป็นระดับหัวหน้าคือมีหุ้นอยู่ในกลุ่มนี้ก็เยอะอยู่พอสมควรนั่นแหละครับผมว่าต้องมีโดนแน่นอนโอเคกลุ่มพวกนี้เนี่ยเราก็ก็รู้แหละครับต่างที่ว่าก็คือการสั่งการการจัดการเป็น mastermind ทุกอย่างของแก๊งนี้แต่เราจะมาพูดกันอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของกลุ่มคนโทรทวงหนี้นะกลุ่มคนโทรทวงหนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่ทุกท่านก็หลายๆท่านต้องบอกอย่างนี้อาจจะได้พบได้เจอนะครับได้ต่อล้อต่อเถียงกันบ้างอาจจะสนุกปากกันไปบ้างอะไรยังไงก็ตามยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คือกลุ่มพวกนี้เนี่ยทำไมถึงดุนักดุหนาดุมากๆอ่าแล้วหลายคนโดนขู่จนกลัวจนต้องไปแจ้งความหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็บอกเลยว่ามันมีเหตุผลเนาะเพราะพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วนอกจากที่จะได้เงินเดือนปลอมีเงินเดือนนะครับโดนจ้างไปแล้วเป็นคนไทยเนาะไปจ้างไปปุ๊บมีเงินเดือนยังมีคอมมิชชั่นด้วยเวลาโทรสำเร็จด้วยนะซึ่งคอมมิชชั่นเนี่ยมีการ up ระดับเป็นขั้นบันไดก็คือยิ่งทวงมากคอมมิชชั่นยิ่งได้เปอร์เซ็นต์มากขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละครับก็เลยเป็นแรงจูงใจให้พวกนี้เนี่ยยิ่งทวงให้ดุให้โหดเพราะรู้สึกว่าตัวเองยิ่งทวงโหดเท่าไหร่โอกาสที่ได้คืนมายิ่งเยอะก็เท่ากับว่าตัวเองยิ่งได้เงินมากขึ้นไปอีกนั่นแหละครับซึ่งมันต่างจากแก๊ง call center ที่ call center คือหลอกเอาแล้วเอาอีกใช่ไหมครับพวกนี้คือทวงมาถ้าได้มาก็คือจบก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเหตุผลที่พวกนี้ค่อนข้างโหดก็เพราะแค่เป้าหมายของเขาแค่นี้แหละครับก็โอเคมันก็เป็นปัญหาของเราจริงๆเป็นปัญหาของคนที่ไม่ได้กู้ใช่ไหมครับมันก็เป็นปัญหาตลอดมาซึ่งตำรวจก็พยายามปราบปรามแต่ถามว่าเราจะปราบปรามได้หมดไหมอันนี้จากข้อมูลที่อ่านมาจากแชทของผู้ต้องสงสัยนะครับก็บอกได้เลยว่ายากก็เหมือนแก๊ง call center นะครับเรามีความสามารถแค่ปราบต้องปราบอย่างเยอะพอต้องปราบให้เยอะพอเหมือนตอนที่เราปราบ call center หนักๆแล้วมันจะหายไปเองส่วนตอนนี้ล่ะครับก็ยังยากอยู่เพราะอะไรเพราะว่าผมเจอในแชทที่เขาคุยกันนะเขาก็บอกว่าคือจริงๆมันมีระบบที่ทำซึ่งระบบนี้มันก็สามารถสร้างแอปขึ้นมาได้เราก็สามารถสร้างได้เป็นร้อยแอปเลยในเวลาอันสั้นเอาแค่ได้เห็นว่าร้อยแอปก็แบบอืมโอเค ก็ลบนี่ไปอันนั้นเพิ่มอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆก็คงไม่ถึงร้อยแอปเนาะเพราะว่าแค่ดูแลก็ลำบากเลยอ่ะเจ้าตัวเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมอยู่ในประมาณ ห้าหก แอปอันนี้ชื่อแอปก็ยังคงบอกไม่ได้ก็บรรดาชื่อที่น่าจะเดาได้ครับไม่แคชก็มันนี่เนาะไม่ก็เงินไม่ก็อะไรสักอย่างด่วนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นสไตล์นี้แหละอ่ะแล้วก็บอกว่ายอดที่ได้ นี่อันนี้ข้อมูลที่คุยกันเลยนะ อันนี้รวมถึงข้อมูลที่เห็นด้วย ยอดที่ได้ต่อวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนกู้หรือคนที่ตามกลับมาได้เนี่ยยอดมีประมาณเป็นหลักพันยอดต่อวัน คือทำงานกันโหมากเป็นพันๆยอดต่อวัน ล่าสุดเหมือนแบบว่าเห็นถ้าจำไม่ผิดนะครับว่าใกล้ที่สุดก็คือหลักหมื่น อันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาก็แคป Excel มาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฝั่งผู้กู้หรือฝั่งที่ไปไถ่จนคืนมาได้นะครับ ไปไปไล่ตามจนคืนมาได้นะครับ แต่ก็เอาถึงมันก็เยอะอยู่ดีๆ ก็ถ้าลองคูณกับไอ้ค่าบริการนั้นเข้าไป โอ้โห เยอะมากๆ ก็นั่นแหละครับ มันก็เป็นแรงจูงใจที่ทำให้ยังไงพวกนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แน่นอน วิธีการแก้ก็เหมือน call center คือเราปราบปรามให้มากพอจนเลยจุดคุ้มทุนของพวกเขา ก็จะทำให้คนพวกนี้หยุดการกระทำของเขาเองนะครับ เพราะมันไม่คุ้มเนาะ จะทำไปทำไม อ่ะ ก็ เนี่ยแหละครับ ก็คร่าวๆก็จะบอกว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดว่าไม่กู้ผ่านพวกนี้ได้ก็จะเป็นดีนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะยากลำบากในเรื่องการเงินเองก็ตาม ไม่ว่ายังไงก็ตาม พยายามอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนข้อมูลของผู้ที่อยู่ปกติแล้วโดนดูดมาได้ยังไง อันนี้หลายคนน่าจะทราบจากข่าวแล้วนะครับ เนื่องจากว่าแบบเหมือนพอลงแอป แอปก็ต้องการการเข้าถึงใช่ไหมครับ ถ้าไม่ให้เข้าถึงมันก็ใช้ไม่ได้ มันก็จะเข้าถึงคอนแทคบ้าง เข้าถึงอะไรบ้าง ซึ่งทำให้รู้ทุกอย่างเลยของเครื่อง เผลอๆบางเจ้าอาจจะแฝงมัลแวร์มาซึ่งสามารถติดตามดูเครื่องได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนพวกเงินกู้เนี่ย พวกตามทวงหนี้เนี่ยรู้ข้อมูลเราได้ยังไงนะครับ ก็คือการไปดูจากเครื่องของคนที่กู้นั่นเอง ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยจริงๆผมก็ต้องมีเรื่องที่เป็นนอกเรื่องมาเล่าให้ฟังด้วย เพราะว่าระหว่างที่อะของผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็ได้เจออะไรเด็ดๆเหมือนกัน อ่ะเราบอกว่าฝั่งของแก๊งพวกนี้ว่าโหดแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามจะต้องเอาเงินคืนมาให้ได้ เพราะว่าตัวเองปล่อยเงินกู้เนาะ ก็จะต้องเอากลับมาให้ได้ ฝั่งผู้กู้เองก็ใช่ย่อยครับ คือเราก็คงรู้แหละคนที่มากู้พวกเนี้ย ก็มีหลายแบบด้วยกัน แต่ที่แน่ๆมันมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่อยากเชิดเงิน อันนี้มันก็ดูเป็นเรื่องตลกเนาะ ผมก็เรียกว่าแบบโอ้โห มันสุดยอดมากจริง คือเท่าที่ทราบ เท่าที่ดูจากแชทเนี่ย เขาบอกว่าคนพวกนี้เนี่ยมีการตั้งกลุ่มใน Facebook แล้วก็มีการตั้ง Open Chat ใน ไลน์ ก็จะมาคุยกันเรื่องแบบวิธีกู้เงินยังไงให้รอด อ่า มีแบบสารพัดวิธีนู่นนี่นั่น แล้วก็โดนพวกนี้ก็คือก็แอบไปเป็นนาตาชาอยู่ในนั้นก็แคปออกมาเอามาคุยกันเลยนะครับ มันก็มีแบบอุ้ยหลายวิธีมากเลยที่แบบโอ้ย คือคนกู้ก็พยายามที่จะหลบหนี้ คนที่ให้กู้ก็พยายามจะตามหนี้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ผมก็ได้แต่พูดว่ามันก็เหมือนผีเน่ากับโลงผุนะ ถามว่าทั้งคู่นี้ผิดไหม คนให้กู้ก็ผิดใช่ไหมครับ เพราะว่าดอกเบี้ยเกินอัตรา ส่วนคนกู้ ก็ผิดที่ไม่ใช้เงินตามสัญญา แล้วพยายามจะเชิดเงินอีกต่างหากก็มีแบบว่าคนกู้ก็จะเป็นฉ้อโกง คนให้กู้ก็จะเป็นฉ้อโกง ฉ้อโกงกับฉ้อโกงมาเจอกัน อันนี้มันสุดยอด ผมเรียกเลยผีเด้ากะโหลกผุ สุดจริงๆ จะสมน้ำหน้าดีไหม หรือจะสงสารดี ผมว่าก็โอเคเอากลางๆแล้วกัน <laughs> มันก็สมแล้วสมน้ำสมเนื้อที่มาเจอกันนะครับ เพราะฉะนั้นรวบขมวดรวบท้ายก็แจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับ ถ้ามีใครมาขู่เรื่องของพวกนี้เนี่ย เรื่องกู้เนี่ย ก็ถ้ามีคนมาขู่อะไรก็อย่าไปสนใจนะครับ ข้อมูลที่เขารู้ก็คือข้อมูลที่ได้มาจากเครื่องของคนที่เป็นคนกู้นั่นเอง อาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อย เพราะว่าคนที่เป็นคนกู้เนี่ยอาจจะเก็บข้อมูลไว้เยอะ ก็เลยรู้ละเอียดเป็นพิเศษนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ก็หวังว่าทุกท่านจะสามารถรอดกันไปได้ด้วยดีโดยที่ไม่ได้กู้เงินผ่านแอปเถื่อนนะครับ <laughs> ก็ยังไงก็ตาม ก็บอกแล้วการไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะครับ ส่วนใครจะเป็นหนี้ก็อย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวเป็นดี <laughs> ไม่ว่าจะพยายามที่จะหลบหนี้ก็ตามนะฮะ ไม่ดีครับ ไม่ดี ไม่ดีก็สรุปประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมานะครับ ใครมีประสบการณ์อะไร ใครอยากแชร์อะไรนี่ คอมเมนต์มาเลย ผมนี่อยากเห็นมากๆว่าแต่ละคนมีประสบการณ์อะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่ากับพวกแก๊งทวงหนี้เนาะ เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับตอนนี้ขอไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ